สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่สังคมน่ารู้บายคุณครูฝนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆออกไปนอกสถานที่นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปที่วัดนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปนะคะ เราจะไปเกี่ยวกับการบริหารจิตที่วัด เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยเนาะ ก็เป็นขอเป็นชุดขาวนะคะ เด็กๆก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปพบกับคุณครูฝนที่วัด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ในขณะที่เราไปรอครูฝนแต่งตัวอยู่นะคะ เด็กๆก็พบกับพี่น้ำหวานนะคะ พี่น้ำหวานจะพาเด็กๆมาเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้ว ต่อไปเด็กๆก็จะได้พบกับพี่น้ำหวานทุกๆสัปดาห์นะคะ ในช่วงเฉลยแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เอาสมุดของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูซิว่าในการทำแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนั้น เด็กๆทำถูกหรือเปล่า ถ้าข้อไหนผิดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ เป็นการทบทวนในสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูฝนให้เด็กๆนะคะนำตัวอักษรหน้าคำนะคะ มาเติมลงในวงกลมนะคะ ถ้าเป็น ศาสนสถานนะคะที่เป็นพุทธาวาสให้เติมกอไก่ ส่วนถ้าเป็นเขตสังฆวาสนะคะ ให้ใส่ขอไข่นั่นเองนะคะ เขตพุทธาวาสก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะ ส่วนเขตสังฆวาสก็เป็นสถานที่พักอาศัยนะคะของสามเณรแล้วก็ พระภิกษุสงฆ์นั่นเองนะคะ ที่อาศัยอยู่นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ พระอุโบสถนะคะ ถ้าเด็กๆเคยไปที่วัดนะคะ เด็กๆก็จะได้พบกับพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถนี่ก็คือเขตพุทธาวาสนะคะ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นั่นเอง พระวิหารนะคะก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกุฏินะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรนะคะ ก็คืออยู่ในเขตสังฆวาสนะคะ ส่วนศาลาการประเรียนนะคะ จัดอยู่ในเขตสังฆวาสนะคะ เป็นสถานที่ไว้จัดกิจกรรมนะคะของ วัดแล้วก็ชุมชนนะคะ บางทีก็จะมีกิจกรรมวันสำคัญแบบนี้นะคะ ก็ให้ ชาวบ้านนะคะ หรือว่าคนในชุมชนเนี่ยสามารถไปทำบุญได้นะคะ หรืออาจจะเป็นที่สำหรับ การเรียนนะคะของพระสงฆ์แล้วก็สามเณรได้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับวัดนะคะจะใช้ประโยชน์ใน เรื่องอะไรนะคะ ส่วนในข้อที่2นะคะ เรามาดูแนวทางการปฏิบัติตนที่เหมาะสมนะคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ ก็เช่นการแต่งกายที่สุภาพสำรวมนะคะ หรือว่าการพูดจาที่ไพเราะนะคะ ไม่วิ่งเล่นวิ่งไล่จับหรือว่าทำลายศาสนสถานหรือว่าไปขีดเขียนกำแพงวัดอย่างนี้นะคะ ผลที่ได้รับนะคะก็เราก็จะเป็นผู้มีความเคารพอ่อนน้อมนะคะ ต่อพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็เป็น พุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ เป็นเด็กดีมีมารยาทนั่นเองนะคะ เด็กคนไหนตอบผิดนะคะ อย่าลืมเอาปากกาสีแดงนะคะ แก้คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ และเด็กๆคนไหนนะคะ ที่อยากเขียนคำตอบเพิ่มเติมนะคะ ให้มีในทิศทางเดียวกันกับ พี่น้ำหวานหรือว่าอยากจะให้มัน คำตอบที่ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ พี่น้ำหวานก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในช่วงเฉลยแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ไปตามหาครูฝนกันเลยค่ะ
แท้คุณครูฝนก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็พาเด็กๆนะคะ มาอยู่ที่วัดนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรในวัดนั้นนะคะ เด็กๆไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
มาดูการพัฒนาจิตตามแนวทางพระพุทธศาสนากันนะครับ ความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิ ปัญญา สติคือความนึกได้ ระลึกได้ การระลึกถึงสิ่งที่ทำ เช่น นักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สัมปชัญญะคือการรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต สงบมั่นคงไม่วอกแวก ปัญญาคือความรอบรู้หรือชาญฉลาดในสิ่งต่างๆ วิธีปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญา การบริหารจิตและเจริญปัญญาเป็นวิธีการที่ทำให้จิตใจสงบ เกิดสมาธิและเกิดปัญญา หรือความรอบรู้ สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ วิธีการฝึกบริหารจิต คือการตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ด้วยความเอาใจใส่ มุ่งมั่นให้สำเร็จ เช่น การอ่านหนังสือเตรียมสอบ ต้องใช้สมาธิ ตั้งใจจดจ่อกับเนื้อหาในหนังสือที่อ่าน จึงจะเกิดความเข้าใจ และจดจำได้ขึ้นใจนะครับ มาดูประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญากันนะครับ ทำให้มีสติ ความจำดี เรียนรู้เข้าใจอะไรได้ง่าย อารมณ์ผ่องใสจิตใจเบิกบาน จิตใจสุขุมรอบคอบ พิจารณาไตร่ตรองก่อนทำ รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาท การฝึกการยืน การเดิน การนั่ง และการนอนอย่างมีสติ นักเรียนครับ ในการดำเนินชีวิต เราต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดทั้งวัน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรฝึกอิริยาบถต่างๆ ด้วยสติและสัมปชัญญะ โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ ยืน ยืนตัวตรง ขาชิด มีสติตั้งมั่น ภาวนาว่า ยืนหนอ ยืนหนอ เดิน จิตอยู่ที่เท้าของทุกย่างก้าว มีสติตั้งมั่น ภาวนาว่า เดินหนอ เดินหนอ นั่ง ตั้งกายให้ตรง มีสติรู้ตัวว่านั่งอยู่ ภาวนาว่า นั่งหนอ นั่งหนอ นอน ในท่าที่สบาย มีสติรู้ตัวว่านอน ภาวนาว่า นอนหนอ นอนหนอ การฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ นักเรียนครับ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นสิ่งที่ได้รับความรู้สึกต่างๆ ดังนั้นเราต้องมีสติควบคุมประสาทสัมผัส ให้มีสติอยู่เสมอนะครับ การมีสติจะทำให้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้โดยไม่ประมาทนะครับ ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสร้อนเย็น หนาว อ่อน แข็ง กระทบใจ แล้วกำหนดรู้ ใจรับอารมณ์จากสัมผัสทั้ง 5 คือ ตา หู จมูก ลิ้น และกาย เกิดธรรมารมณ์ที่ใจ เช่น ชอบ ไม่ชอบ ดีใจ เสียใจ โลภ โกรธ หลง มีสติกำกับใจให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น การกำหนดรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น สัมผัสทั้ง 5 ทำให้เกิดปัญญานะครับ การฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน ในการศึกษาเล่าเรียน นักเรียนควรมีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ การฟัง ตั้งใจฟัง จับใจความให้ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร มีประโยชน์อย่างไร การอ่าน มีสมาธิในการอ่าน ตั้งใจอ่าน ให้รู้ได้ว่าอ่านเรื่องอะไร มีประโยชน์อย่างไร การคิด คิดในสิ่งที่ฟังและอ่านมาแล้วว่ามีประโยชน์ อะไรมีโทษ และคิดอย่างมีเหตุผล การถามเมื่อไม่เข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังหรืออ่าน ให้ถามในสิ่งที่สงสัย การเขียน เขียนบันทึกสิ่งที่ได้จากการฟัง อ่าน คิด และถาม เพื่อนำไปเป็นข้อมูลสำหรับการเรียนนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจิตของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ โดยให้เด็กๆเขียนลงในสมุดวิชาสังคมนะคะ ให้นักเรียนจับคู่คำและ ความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิ และปัญญา โดยเขียนตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้ลงในหัวใจดวงน้อยๆนะคะ ให้สัมพันธ์กับข้อความ เด็กๆสามารถทำเป็นแผนที่เหมือนของคุณครูฝน หรือว่าเด็กจะออกแบบเป็นตัวการ์ตูนสามารถทำได้เลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ ไม่เอาปากกาน้ำเงินนะคะ มาขีดเส้นหรือว่าวาดภาพนะคะ ไว้เขียนตัวอักษรอย่างเดียวเนาะ ปากกาสีน้ำเงิน ก็ขอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะคะ และเขียนให้ เป็นระเบียบเรียบร้อย เขียนวันที่นะคะ เขียนให้สวยงามเนาะ ให้อ่านง่ายๆ เห็นปุ๊บครูฝนรู้เลยตอบถูกแน่นอน เอาไปเลย 10 คะแนนนะคะ และเด็กๆคนไหนนะคะที่มีข้อสงสัยในการทำแบบฝึกหัดนะคะ สามารถโทรหาคุณครูฝนได้โดยตรงเลยนะคะ คุณครูฝนจะทิ้ง เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถโทรหาครูฝนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.